สวัสดี เช้าอันสดใส ขอให้สบายตัวสบายใจ
ไปลาบ ไปก้อย ไปก้อยหรือไปกินกับ น้ำพริกกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง เอาต้องก้อยไอ้ย่างก่อนย่างแล้วมันหอมพี่น้อง บ่คือลวก คันลวกมันก็สิบ่หอมนะพี่น้อง แต่ว่ามันกินง่ายอยู่ เนี่ยผมย่างแล้วท่อนหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้อง เหลือไอ้นี่แหละ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นเนาะ ขนาดย่างผักก็ซื้อยังหอมเลยเด้พี่น้อง ลมก็แห้งแห้งกลับมาลมอีกแล้วพี่น้อง จากแนวได้หลด ฟ้าฝนดินฟ้าอากาศ เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตย่างไอ้ ผักขั้นจองก่อน เดี๋ยวขั้นตอนการเฮ็ดจังไปเบิ่งแล้วกันอีกอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อมันสิโดนโพดเอา หลังจากเขาย่างผักขั้นจองเสร็จแล้วพี่น้อง มาขัวเขาขัว ขัวไม่ไหม้เด้อนี่เขา เขาสารเหนียวเด้อพี่น้องนี่ข้าวเหนียว ขัวเขาขัวเสร็จปุ๊บก็สิขัวพริกตอน เอาแบบไม่ไหม้สดๆเลยพอดีพริกก็หมดข้าวคั่วก็หมดพี่น้อง สิเฮ็ดลาบผักขั้นจองเด้อผักก้านจองมื้อนี้พี่น้องหรือผักพาย หรือตาลปัตรฤาษี แล้วแต่สิเอิ้นพี่น้องเอิ้นได้หลายชื่อ อ่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันพี่น้องขออนุญาตขัวมันสิโดนโพด นี่แล้วพี่น้องขัวไปเรื่อยๆให้มันเหลืองเกือบไหม้พุ่นแหละพี่น้อง นี่ได้ไหนๆก็ได้ ดังเตาถ่านแล้ว หลังจากเฮาขัวมันได้ที่เฮาก็เสียไปพักไว้เด้พี่น้องเดี๋ยวผมก็สิ เอาพริกมาขัวต่อพริกแห้ง ส่วนผักก้านจองผมเอา เอาไปหั่นแล้วเด้อพี่น้องหั่นเตรียมไว้แล้วหลังจากย่างเฮาไปหั่นหั่นหั่นชิ้นเล็กๆไว้ก้อยเด้อพี่น้อง เอาเดี๋ยวคอยติดตามพี่น้องมันสิไหม้แล้วเดี๋ยวผมขอปรุงหม้อก่อน เอาหลังจากปรุงข้าวคั่วเสร็จก็ขัวพริกต่อพี่น้อง อันนี้อยาก จามเนี่ยเด้อพี่น้องอันนี้ กันได้ที่มาแล้วก็โหสุดยอด เอาขออนุญาตขัวพริกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ตำจะได้เฝ้าไปเฮ็ดกินเดี๋ยวมันนี่สวยก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามตอนขั้นตอนไปก้อยไปลาบ ผักคันจองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับไอ้ช่วงนี้ขัวข้าวคั่วขัวพริกนี่ก็ ขออนุญาตพี่น้อง มัน บ่เรื่องยากเท่าใดดอกอยากจะให้พี่น้องเบิ่งเสือพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามตอนไปลาบเด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องก้อย ผักก้านจองนี่ผมหั่นไว้แล้วนี่หอมแดงพี่น้อง ต้นหอมผักชี พริกสด หั่นใส่เพราะเป็น สีสัน มะนาว อันนี้น้ำมะขามเด้อพี่น้องเด้อนี่น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียก เนี่ยพริก ป่นเองคั่วเองตำเองข้าวคั่ว ใหม่ๆสดๆน้ำปลาร้า พ่อใหญ่ชู น้ำปลาแค่นี้เลยพี่น้อง เอาลงมือเลย น้ำนี้ลงไปก่อนพี่น้อง ปรุงรส น้ำมะขามใส่ไปก่อน ครึ่งช้อน มะนาวซีกหนึ่งไปก่อน ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้าของแซ่บ ไอ้นี่แห่งขาดบ่ได้คักพี่น้อง คันขาดไอ้นี่นี่สงสัยต้องไปบวช พ่อใหญ่ชู ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องอันนี้ อันนี้คือกัน อันนี้ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่แค่นี้พอพี่น้อง พอ ตำเอง คั่วเองเผ็ดแน่นอน อันนี้ขออนุญาตใส่หลายๆเด้อพี่น้องข้าวคั่วนี่มันหอม อืม อ๋อใส่สักสองช้อน น้ำปลาไปก่อนนิดหน่อยโอเคพี่น้อง คลุกเคล้าคลุกเคล้า หอมแดงนี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ขออนุญาตซิมมันก่อนพี่น้อง อืมแซ่บเลยตัวละพี่น้อง หอมผักชีโรยไปเลย พริก แล้วก็พริกพี่น้อง อืม เนี่ยพี่น้อง เรียบร้อยเลยด้วยวัน ลาบผักกันจอง ผักกันจองหรือผักพายหน่อยหรือผัก ตะละปันฤาษีพี่น้องไปไปกินน้ำกันที่เนี่ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องไป กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มามามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาบผักก้านจอง หรือผัก พายน้อยหรือผัก ตะลปัดฤาษีแล้วแต่สิเอื้อนพี่น้องเนี่ย เป็นได สีสันเป็นแซ่บบ่ บางคนก็อาจสิบ่เคยกินเด้อพี่น้องแม้กระทั่งคนอีสาน เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ว่า ลึกซึ้งลึก ลงไปอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าโบราณโบราณเขาเจ้าก็เฮ็ดกินมาโดนแล้วพี่น้อง คือผักก้านจอง ส่วนอันนี้ สิเป็น กระดูกซี่โครงไก่ย่างพี่น้อง แล้วก็ผักกาดหอม ผักกระหล่ำพี่น้อง แค่นี้มื้อนี้ผัก ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวนำกันแซ่บๆกินกับลาบผักก้านจอง พี่น้องอาจสิบ่เคย บ่รู้จัก บ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาไปย่างย่างให้มันหอมๆแล้วก็มาหั่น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  เฮ็ดคือก้อยหอยไหมพี่น้องก้อยหอยบ้านเฮาไหม ใส่หอมใส่หอมแดงหอม ชี มะนาวมะขามคือบ้านเฮาเนี่ยคือคือก้อยแม่นไหมพี่น้องแล้วแต่สูตรผู้ใดผู้มันหรอกว่า อืม อืม แซ่บ บอกคำเดียวว่าแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องผักกันจอง เราจะปรุงมัก อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง ย่างเราอยากเป็นสีดำๆบ่แม่นไหมเรื่อง สีน้ำตาลเข้ม ลองไปเฮ็ดกินมื้อเลยพี่น้องแซ่บ ลาบผักก้านจอง แซ่บแซ่บพี่น้อง ออกสมสม นัวนัวน้ำปลาร้า เปรี้ยวๆมะขาม แซ่บพี่น้อง หอมบัดนี้โอ้ย ข้าวคั่วกับคั่วใหม่ๆกับพริก ไปลองเบิ่งพี่น้องไปลองเบิ่ง อย่าเฝ้าเสือผม ทุกอย่างที่ผมเฮ็ดเนี่ยอย่าเฝ้าเสียพี่น้องพี่น้องต้องไปลองกินเบิ่งสิฮู้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ อย่าอย่าไปฟังอย่าไปเชื่อผมเท่าใด ต้องลองกับเจ้าของพี่น้อง แต่สำหรับผมเห็นแล้วผมว่าอร่อยแซ่บ แซ่บอีหลี กล้ารับประกัน ผมมักเป็นกรณีพิเศษเรื่องกระดูกไก่ มักมาแต่ไหนแต่ไร คันเห็นมันหาซื้อรถกระดูกไก่ นี่ก็ซื้อมาได้พี่น้องซื้อมาแต่ว่ามาย่างมาอุ่นใหม่ ย่างมันบ่สุกนะ เพราะว่าเคยเจอหลายเที่ยแล้วบ่สุกข้างใน ผมมาย่าง มาย่างไป มันเลยออกดำๆบนใหม่เนี่ย เขาเจ้าใส่น้ำตาลมากผมว่า แซ่บแต่นี่พี่น้อง เนี่ย หมดเท่านั้นพี่น้อง อุ้ยแซ่บอีหลีพี่น้อง ไอ้ลาบ ผักกาดจองแซ่บ ไก่เจ้าเนี่ยก็โอเคอยู่พี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง อันใดดูแล้วบ่สุภาพบ่เรียบร้อยก็ ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องถือว่าดูเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ ลองไปจัดเบิ่งพี่น้อง ลาบผักก้านจอง เผาไฟดีๆ แล้วก็มาหั่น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 แล้วก็มาลาบมาก้อยลาบคือลาบไอ้หมกหอยไอ้พี่น้อง หมกหอยโขงบ้านเฮาไหมย่ำไห้น้ำหน้าไหม เอ้า จังได้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องอย่าอย่าเฝ้าเสือผมจังได้ก็ต้องไปลองเฮ็ดกินเบิ่งกับตัวเองว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ มาเสียผมผมก็ว่าแซ่บ คนอื่นบ่สิว่าบ่แซ่บเดี๋ยวสิว่าผมตัว ต้องไปลองกับเจ้าของเด้อพี่น้องเอาก่อนจบคลิปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดบักกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมกับพี่น้องขอบคุณขอบเพื่ออะไรที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข่อย่ามาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม Channel จากลาพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ